เนี่ยประเทศไทยอ่ะถ้าไม่มีมูลนิธิตาย จริงไหม ดินถม แล้ววันนั้นช่างก็รออยู่ก็ไม่มา
หมายถึงว่ามาอย่างนี้
ปัด ปัดรถน่ะ นั่นมือมั้งน่ะ แขนแขน
คนเดียวใช่ไหมครับ
คนเดียว แล้วบอกให้มันมันก็ยืนบัง
แล้วคนเขาขับรถใช่ไหมพี่
ไม่ใช่เขาเป็น
คนงานคนงาน
เป็นคนงานน่ะ
คนงานอยู่ข้างล่าง
อ่าคนงานโรงแรมเทปูน
คนงานกำลังเทปูนอยู่ครับ
อ๋อแล้วทีนี้ดินถล่มเหรอครับ
ดินถล่ม
ดินฝั่งนี้
นู่นน่ะนู่นนู่นนู่นรถแมคโครมันมันต่ายมาจะเอา
ฝั่ง
เดิมทีเป็นคันอย่างนี้ครับที่เรามองเห็นเนี่ย
อ่า
เป็นคันอย่างนี้
เขาไปรับดินมาไอ้ปูนมาจากรถ อ่าแล้วก็เอามาเท รถมันลงไม่ถึงไง
เจ้านี้ออกไม่ทันไง
ยิงกระสุนแล้วนะน่ะ
ออกไม่ทัน
อีกนิดเดียวนะเนาะอีกนิดเดียวนะ
อีกนิดเดียวเอง เห็นเห็นที่หลังเพื่อนออกไม่ทัน
อืม อีกนิดเดียว
ก็ออกไม่ได้ครับมันติดเลย
ฮะ
เป็นเหล็ก ที่เขาเสียบเหล็ก มันชนแผงแล้วมันเป็นเป็นแผงอย่างนี้แหละมันจะทำแผงตัวนี้
อ๋อเขาเป็นคนเสียบเหล็ก อ๋อ
อ่ามันต้องวิ่งออกมา
จะจะเทจะเทแผงเนี่ยนะ
ครับแผงที่เราเห็นอยู่เนี่ยขาวเนี่ย อยู่ใกล้อยู่ใกล้
ไม่แล้วไม่พิษ
เดี๋ยวเป็นคอนกรีตครับ
เป็นคนกรีดเขาเขาเสริมใยเหล็ก
กันไว้ก่อนเดี๋ยวลงไปเห็นแล้ว
เจอขาแล้วเจอขาแล้ว
ครับ ออกกันออกกันเอาสวิตช์ไลน์มากั้นหน่อย ครับ ยังไม่เจอครับ ไม่รู้ว่าคนไหน
งานไปนอน
ครับ คนหนึ่งของหนึ่งบริไลน์มากั้นหน่อย ถอยมานะจ๊ะถอยมาก่อนครับถอยมาก่อน เดี๋ยว ลงไปทั้งหมด เดี๋ยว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 วิทย์มาแล้ว
พี่ถอยนะครับถอยนะครับ
เอาออกก่อนเอาก่อนเอาก่อน
ถ้าเกิดอุบัติเหตุมันร่วงลงไปเนี่ยมัน
ออกก่อนแล้ว
ถอยถอยนะครับถอยนะครับ
นี่เลยนี่เลย
ขอความกรุณาหน่อยนะคะ
เนี่ยมาผูกที่ขานี่สาวสาวลงไปที่ขานี่เลยเพราะมันจะพังมันตัวพังอีกเจ็บกัน นี่เสาเสาเสาไฟฟ้าเลยครับโน้นอ่ะเสาไฟฟ้าเลยครับ
เริ่มไปกันแล้ว เขาคุมแล้วเขาก็แบกใส่นั้นแล้วก็เดินไป คนหนึ่งเบิกแบกของ
เออเขาอยู่
ไม่รู้เลือกไม่ถูกเลยเอาเลือกเลยดีกว่า
ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่ายเด่นมากไม่ต้องถ่ายเด่นมากเพราะว่า
แต่เริ่มไม่ได้
ตั้งแต่เริ่มก็ตั้งแต่แม่โคเอียงเลย
ให้ให้บังบังเลยถ่ายไปให้คนบังบัง
อ่ะถอยทางให้รถเข้าเลยครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆ ไม่เป็นไรใจเย็นๆใจเย็นๆ
จริงน้องไม่
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
พ่อมึงไปไหนอ่ะ
เออใจเย็นๆอันนี้เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆตั้งสติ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 หายใจลึกๆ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 หายใจลึก
ที่วัด ไม่ใช่วัดแม่ไม่ใช่วัด ไหลแล้ววุฒ วุฒมาได้มามา
ๆหายใจลึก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 ๆป้าไปไหนป้าไปไหนป้าใจเย็นๆป้าใจเย็นๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆไปนั่งก่อนไหมไปไปนั่งก่อนนั่งก่อน
พ่อไปไหน ไปไหน
นี่ผมอยู่นี่
นี่นี่
อ้าว
วุฒอันนั้นนะวุฒ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆป้าใจเย็นๆ
ไอ้หนูล่ะไอ้หนูอ่ะ
ไอ้หนูคือใคร
อยู่ที่ไหน เอามันไปบ้านก่อนเหรอ
เมียเขาใช่ไหม เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัวนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นป้าจะไปไหนใจเย็น
ไปไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอยู่เฉย
ๆเออใจเย็นๆใจเย็นๆพ่อคือ
พ่อไปไหน
พ่อคือใคร
ลงมาเด็ดลงมา อุ้ยมานี่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
มานี่ออกมานี่ออกมา
ไม่ต้องถ่ายนะ
เขานึกว่าเป็นพี่ใช่ไหม เขานึกว่าเป็นลูกชายเขา